สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็หากินอีกแล้ว
มันหมุนไปแล้ว
เน็ต
มันหมุนอยู่ตีนมันก็ยังหมุน
บ่กันมีหมองอะไรนะมองพิ้วๆเขาใส่
มัน
มองนี่เพราะว่ามัน
จักดอนท่านโตน่ะเลย จักดอน
หมด
เอาแล้ว ดอนหนึ่งเลยรับไปนะแต่พอทั้งหนึ่ง
ลูกจับปลาลูกนี้ลูกไล่นี่มา นี่
สั่นลง
สั้นลงไป
ขาวหุ้งเนาะ มานำพะเวียงไงนะ
มันสั้นเบิ่งสั้นแล้วก็จกทางนี้อ๋อ
ได้ชำนี้เรื่อยๆมันก็ม่วนแล้วเนาะ
โอ้ย กันเอาขึ้นมาเบิดนั่นบ่นอบ
น้องนะ
เครื่องทง
ในวังนี่นะ
อ้อยลีทางนั้น จกเข้าไปในไม้ซื่อๆก็ยังบ่ได้จะออกเลย ทำไมมันแดดนี่โอ้ยมาจกงมเอาซื่อ
อ้าวเขามางมหอยมาว่างว่าเขาลาบ
ๆมันแม่นความ
เขาติดดังมาโลดบ่
เจ้าเอาเมียตะกวยมาแห้งบ่เว้า
นะย่นหุ่นน่ะ
เขาตื่นโพดอันนี้ มองบังแหลมพุจนยังฮอดเครื่องบ่ได้เขาจะเห็น ครับนี่ โอ้
ไปใช้ต่อไปเลย ไปใช้ต่อ
เดี๋ยววังเอาแก้ว
อึดชังบ่
ช่างวัง
มันจะมีปลาเลย
ขึ้นลงน้ำเลยครับ บ่มันออกแล้วนะขึ้นลงน้ำแล้ว
เอ้าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
จังเอาลง
ปลาแซ่บ
โอ้
ปลาธรรมชาติแซ่บเลย
นั่นแหละ ท่านสมครับ
ถูกเปะ
ปลาสดๆพี่น้องเอ้าขอบบุญขอบคุณขอบขอบใจ ที่มาเบิ่งมาชมอันนี้ขี่ควายที่นี่ ควายก็ถึงมองบ่
ควายก็มี
เห็นออกใหม่นี่
เออไปไหม
ต้นอะไรใหม่นี่